กากนะครับ วันนี้จะพามาซ่อม iPhone หก เอส Plus อาการไม่ชาร์จ ขั้นตอนแรกเราก็ยกเม็ดออกมา ยกออกมานะครับ ขัดขัดถูถูเกาเกาอ่ะดูว่ามีขาไหนมันหลุดมันล่อนไหมขั้นตอนยกก็ต้องระวังนะครับ อย่าให้ไปโดนเม็ดข้างๆ ไม่งั้นจะสบายปากลำบากตูด อันนี้ตามสไตล์ช่างกาก ใครจะทำแบบไหนก็อย่าดราม่ากันนะครับ ยกขัดขัดถูถูยกยกขัดขัดถูถูอ่ะยกก่อนนะครับ ตอนนี้ยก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 โอเคมาเช็คดูตรวจสอบลายขาตะกั่วอยู่ครบไหมอ่าขาอยู่ครบอ่าไปหาเม็ดอื่นมานะครับการยกก็ต้องใช้ hot air นะครับ ลมร้อน ภาษาช่างนะครับ เรียกแบบนั้น เอ่อ เอาแล้วจะวางทำไมวะเนี่ย ยกออกก็ยกออกสิวะ อ่าการยกก็ต้องใช้ฟักนะครับ ฟักนะ ไม่ใช่ฟักอยู่ เป็นฟักหลอดนะครับ อย่างดีอ๋อ นี่เรายกเอาเม็ดอะไรมานะครับ จากบอร์ดดีไปแล้วก็ลงฟักนะครับ อ๋อ นี่ นี่บอร์ด บอร์ดดีนะครับ ลงฟักไล่ตะกั่ว เอา เอาขาให้มันเรียบ เรียบแป้นเลยๆ เราจะได้วางง่ายๆนะครับ อ่า ไล่กันต่อไป ตะกั่วลงเล็กน้อยให้มันรื่นนะครับ หัวร้อนก็ต้องใช้ความร้อนนะครับ สักสี่ร้อยนิดๆถ้าไม่ร้อนแล้วขาหลุด เอาไล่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  ไล่กันต่อไป ไล่ให้สวย ตามภาษาช่างนะครับเขาเรียกว่าฮาร์ดแวร์นะครับอันนี้ทำฮาร์ดแวร์ เอาไล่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 เอา ไล่ไล่สองสองนะครับ ใครมีวิธีกว่านี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ลองดู หนัดใครหนัดมัน อันนี้เป็นสไตล์ช่างกากๆนะครับ ช่างบ้านๆ ให้เสร็จเราก็เช็คดูขานะครับ ตรวจสอบดูอยู่ครบไหม ขาหายก็ไปตามที่ตลาดนะครับ อ่านี่ฮะส่องดู ขาอยู่ครบ ส่องส่องเช็ดเช็ดนะครับขัดขัดถูถู เป่าเป่าเชื่อมเชื่อมอันนี้คืองานฮาร์ดแวร์นะครับผม อันนี้เป็น อี พี แรกนะครับผม ทำใหม่น้องใหม่ไฟแรง ขั้นตอนนี้เราจะยกเอาเม็ดอะไหล่ออกมานะครับ จากบอดดี หลุมร้อนเป่าสิครับเป่าเป่าสิครับเป่า เป่าแล้วเตรียมยกครับ ไอ้ที่เห็นมันใหญ่ๆนี่คือขยายออกมานะครับ ไอ้เม็ดจริงๆมันเล็กนะครับผม เป่าเป่าสกิดดูนะครับว่ามัน ร่อนหรือยัง ถ้ามันเริ่มร่อนเราถึงค่อยยกนะครับถ้ามันแข็งๆอยู่ไปยกไม่ได้นะครับอ๋ออดออกมาแล้ว อ๋อนี่เม็ดสวยนะครับ อ่าเราได้เม็ดมาแล้วครับ ก็จะไล่ออกนะครับไล่ๆแล้วก็จะบอลขาใหม่นะครับ ได้เม็ดแล้วเราก็จะต้อง ทำความสะอาดโดยฟลักก่อนนะครับ ทำความสะอาดเม็ดเสร็จเราก็จะบอลขาใหม่กัน แต่คลิปมันยาวก็ต่อที่ อี พี สองนะครับ เอาไล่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 ทำความสะอาด เอา